สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Altis นะครับ ปีประมาณ สองพันสิบเอ็ด ทำกุญแจรีโมทแบบพับนะครับ แบบนี้เลยฮะ สวยๆ แบบนี้นะครับสำหรับ Toyota Altis ตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบหัวใจนะครับ เป็นกุญแจเหมือนรุ่นเก่านะฮะ ตอนนี้มาอัปเกรดให้เป็นกุญแจพับนะครับ สไตล์ Revo หรือสไตล์ Altis ตัวใหม่ปี สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบเจ็ด นะฮะ หลังที่ติดตั้งระบบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราทำการ test ระบบในการกดล็อกครับ ไฟกระพริบหนึ่งครั้งรถล็อกนะครับ กดคลายล็อกนะไฟกระพริบสองครั้งนะครับ โอเคครับ เปิดประตูได้ ต่อไปทดสอบนะครับ วันนี้มีชิปด้วยนะฮะ ไฟ Security นะฮะ เดี๋ยวทดสอบนะครับ ไขสตาร์ทนะครับ โอเคนะครับ รถติดแล้วนะฮะ ก็เป็นการโปรแกรมชิปเรียบร้อยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะฮะใช้ Toyota นะครับ Altis อยู่นะฮะ สนใจที่จะอัปเกรดนะครับ กุญแจรีโมทสไตล์พับได้แบบนี้ฮะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในช่องทาง YouTube นะครับ หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับ นี่ฮะ เป็น Altis รุ่นใหม่ไปเลยนะฮะ สไตล์นี้ฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ